สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมนี่วันนี้พี่รัฐก็มีคอนเทนต์นะครับได้ไปจับรองเท้ามือสองมานะครับคู่หนึ่งนะครับยี่ห้อ Adidas นะครับใครเคยซื้อรองเท้ามือสองบ้างครับ ปกติพี่จะเคยซื้อแต่รองเท้ามือหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรองเท้ามือสองก็จะซื้อตามตลาดนัดปกติคู่ละประมาณ50 บาทแพงสุดก็จะประมาณ100 บาทนะครับแต่เป็นรองเท้าที่ไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นรองเท้าพวกรองเท้าหนังมั่งอะไรได้เปื่อยนะครับแต่วันนี้นะครับพอดีได้ไป แฟลตพิบูลมานะครับแล้วก็ไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งถูกใจ ครั้งแรกไม่รู้หรอกนะครับว่ารองเท้ามันยี่ห้อ Adidas นะครับคือชอบที่ทรงมันนะครับเนี่ย ทรงมันแล้วก็รูปร่างหน้าตามัน แล้วก็สีสันของเขานะครับนี่เห็นไหมสีสันของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ คือชอบทรงแล้วก็รูปร่างนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อจริงๆวนอยู่2 รอบแล้วแหละ ถามราคาที่แรกตกใจ ก็ เลือกดูลองใส่มันใส่สบายดีนะนุ่มนะตอนนั้นยังไม่สนใจนะครับว่ามันจะเป็นของแท้หรือว่าเป็นของจริงหรือเปล่าแต่แม่ค้าเขายืนยันว่ามันเป็นของแท้นะครับของ Adidas นะครับยี่ห้ออะไรนะรุ่น Ultra Boost อะไรนั่นแหละพี่ก็ไม่รู้นะครับ ใครที่พอจะมีความรู้ด้านรองเท้านะครับรบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับว่าที่ซื้อมามันเป็นของจริงหรือเป็นของก๊อปเกรด A อะไรประมาณนี้ก็ให้ความรู้กันได้นะครับแต่จริงๆที่ตัดสินใจซื้อไม่ได้เน้นว่ามันจะเป็นแท้หรือว่าปลอมนะครับแต่เน้นใช้งานแล้วก็เน้นรูปทรงความสวยงามความสะดวกสบายแล้วก็ ความชอบส่วนตัว แต่ก็อยากจะทราบว่ามันเป็นของแท้จริงๆหรือเปล่าเผื่อได้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมนะครับจะได้เป็นวิทยาทานนะครับในการเลือกซื้อรองเท้ามือสองนะครับที่มียี่ห้อเพราะเราซื้อมานี่ก็ไม่ได้เบาๆนะครับเพราะเราซื้อมานี่ก็ไม่ได้เบาๆนะครับ ปกติบอกก่อนนะครับไม่เคยซื้อรองเท้าแพงขนาดนี้นะครับอันนี้นะครับให้ทายราคาเท่าไหร่ ให้ทายครับราคาเท่าไหร่ครับเขาบอกว่ามือหนึ่งนี่ประมาณเกือบหมื่นนะพี่อย่างงู้นอย่างนี้เป็นป้าที่เขาแก่แล้วบอกน้องนี่เกือบหมื่นนะโน่นนี่นั่น เนี่ยตอนนี้มันเป็นรองเท้ามือสองมันก็ตกรุ่นแล้วมันเก่าแล้วก็ขายตามสภาพเห็นไหม โฟมมันก็จะออกเหลืองๆอย่างเงี้ยครับนี่เม็ดโฟมมันจะออกเหลืองๆแต่ยางยังดีอยู่เลยนะครับพื้นยางยังดีอยู่นะครับเนี่ย พื้นยางดีแล้วก็คือใส่แล้วมันใส่สบายนุ่มและที่สำคัญ พี่ไม่ชอบผูกหูรองเท้าเห็นไหมมันผูกอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถสวมได้เลยเนี่ยตรงนี้มันจะมีแบบเนี่ย มียางยืดที่ขอบเนี่ยไหมมันใส่ได้สบายตรงนี้ครับมันล็อกขาเราพอดีจริงๆไม่ใช่เบอร์พี่นะครับมันเป็นเบอร์41พี่จะใส่เบอร์ประมาณ39 40นี่คือเต็มที่แล้วแต่นี่คือหลวมไปหน่อยแต่ก็โอเคมันกระชับอะช่วงนี้มันจะกระชับดีมากเลยแต่ตรงปลายรองเท้านี่แบบอาจจะประมาณเนี่ยเท่านี้ เลยมาหน่อยนึงแต่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับพี่เลยนะครับเพราะปกติอะพี่เป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าใหญ่กว่าเท้าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาคือเดินกลับมารอบสองฝนตกก็เลยต่อราคาเขานะครั้งแรกเขา บอกราคาคู่นี้นะครับที่ขายนะครับ600 บาทนะครับเนี่ย600 บาทนะครับเนี่ยนี่แต่เราต่อเขานะครับ บอก500ได้ไหมพี่ฝนจะตกแล้วเนี่ยนู่นนี่นั่นครั้งแรกแม่ค้าก็ไม่ให้นะครับเราก็ยืนอยู่อย่างนั้นนะครับแกล้งเลือกคู่อื่น แล้วก็พอฝนจะตกจริงๆก็เลยถามเขาอีกทีหนึ่งว่าพี่ครับ 480ได้ไหมไม่มีตังค์จริงเนี่ยจะกลับวันนี้ฝนตกเอาเลยไหมพี่ แม่ค้าก็ตัดสินใจให้นะครับก็เลยได้มานะครับในราคา480 บาท ก็ตกใจเหมือนกันว่าซื้อมาได้ยังไงวะ แค่จะกินมาม่าแล้วนะครับเนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องกินมาม่านะครับเพราะเราเอาตังค์ไปซื้อรองเท้ามือสองนะครับ เพราะใจก็คืออยากมีรองเท้าใส่ออกกำลังกายดีๆสักคู่หนึ่ง ซื้อรองเท้ามือหนึ่งมาแล้วไม่ได้ดังใจนะครับเพราะว่าใส่ไม่เกิน2 เดือนขาด เพราะว่าเราเลือกไซส์รองเท้าที่แบบว่าผิดนะครับไซส์พอดีเท้าเราแล้วก็เป็นคนที่เท้าบานนะครับเห็นไหมอันนี้ทรงนี้มันดีตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันจะบานตามเท้าเห็นไหมมันจะบานลูกเท้าอย่างเงี้ยแต่เราไปใส่รองเท้าทรงแบบเนี้ยทรงแบบปลายแหลมๆอ่ะ รองเท้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้าหัวแหลมอย่างเงี้ย มันหุบอย่างเงี้ยมันไม่บานอ่ะ พอมันไม่บานเสร็จเท้าเราบานมันก็เลยทำให้รองเท้าขาดข้างนะครับแล้วมันก็ดูทุเรศมากจากรองเท้าดีๆแพงๆก็ กลายเป็นรองเท้า ราคาถูกไปเลย ก็เลยหันมาหาเราใส่รองเท้าสบายๆของดีๆ ใส่ได้สบายดีกว่าเดี๋ยวลองดู โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มา แนะนำรองเท้ามือสองแล้วก็อยากได้ความรู้ว่ามันเป็นจริงหรือปลอมนะครับใครมีความรู้ก็แนะนำกันมาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากรองเท้ามือสอง Adidas ไว้สักคู่หนึ่งนะครับ Ultra นะครับจริงหรือปลอมก็คอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ